กันจากปีนี้ไปปีหน้าไปปีต่อไปไม่รู้ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์กับเทพเนรมิตบ้านพี่เมืองน้องต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียด
น้ำเงินเทพเนรมิตครับ
เทพเนรมิตชนะอีกก็จบเลยครับได้
ครับก็ เข้าเกาะทุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
3 นะครับ เทพศักดิ์สิทธิ์กำลัง
จะปล่อยแล้วรอสัญญาณปล่อยครับ
นิ่งแล้ว
ถ้าเห็นสองหนุ่มเมื่อไหร่จะเหลือต้องออกแน่ครับ
ออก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 มาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในนามว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ครับดูที่ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์กลับมาอยู่ร่องน้ำแดงจะแก้มือได้หรือไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินในนามว่าเทพเนรมิตดูที่ว่าเทพเนรมิตจะบายโพดบายบี้พายขยี้พายก่อนขอได้ไม่ได้ไหนเมื่อเทพเนรมิตเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายจะพายหนีแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไหนเมื่อเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเที่ยวนี้สะกด มนต์แล้วจ้า
เอาละครับไม่รู้ว่ามนจะได้ผลหรือไม่ในเมื่อเทพเนรมิตบอกว่าไม่อยากให้หยุดแล้วไม่อยากให้หยุดแล้วอยากหมดแค่นี้อยากหมดแค่นี้ไม่มีพาสามได้ไหมไม่มีน้ำสามได้ไหมเหนื่อยเหลือเกินตั้งแต่เมื่อวานเหนื่อยเหลือเกินตั้งแต่เมื่อวานเอาละครับเดี๋ยวก็รู้ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์จะยอมไหมถ้าเทพศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ยอมคุณก็ต้องทำใจนะครับคุณก็ต้องทำใจเพราะเทพศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้อัดได้ต่างว่าอัดได้ต่างว่าเทพเนรมิตยังหนีอยู่เทพเนรมิตยังหนีอยู่แต่ไม่มากไม่มากประมาณ2 ยกโหได้ตัว2 ยกโหได้เอาละครับศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมอัดกันไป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 จะทันหรือไม่ทันเมื่อเทพเนรมิตเริ่มจับหวดหนีไปแล้วจ้า
เอาละเว้ยเทพเนรมิตจะหนีรอดปลอดภัยจากเทพศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่หรือว่าจะมีการยอมกันจากปีนี้ไปปีหน้าไปปีต่อไปไม่รู้ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์กับเทพเนรมิตบ้านพี่เมืองน้องต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีตอนนี้ดูเหมือนว่าหัวเรือจะหม่ำเสมอกันแล้วต่างคนต่างบดต่างบี้หัวเรือสวรรค์เกอจะเสมอกันหรือไม่
เสมอกันแต่เริ่มได้เปรียบเล็กน้อยในนามเทพเนรมิตครับรองน้ำสีน้ำเงินเริ่มได้เปรียบเล็กน้อยแล้วครับเทพศักดิ์สิทธิ์ก็วางควายปล่อยให้เทพเนรมิตค่อยๆวางควายปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัย
แล้วก็เป็นเทพเนรมิตนะครับ
ไว้ให้อาตมา
ผลการแข่งขัน
ในร่องน้ำน้ำเงินนะครับชนะไปครับชนะไปทั้งสองเที่ยวครับได้อันดับ
เรือเทพเนรมิตร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับขออนุญาตขยับรถหน่อย
เรือเทพเนรมิตร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ฝ่ายครับ
ครับขออนุญาตขยับรถครับ
ได้